สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านที่กดติดตามช่องนำโชคพระเครื่อง Channel ตลอดจนผู้ที่ผ่านเข้ามารับชมช่องนำโชคพระเครื่อง Channel ทุกท่าน วันนี้ผมจะมารีวิวพระเครื่องของหลวงปู่อ่อนสาสุขกาโร วัดประชาชุมพลพัฒนาราม บ้านหนองใหญ่ตำบลหมากแข้งอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีให้พี่ๆเพื่อนๆได้รับชมรับฟังกันนะครับ พระเครื่องที่เห็นในรูปนะครับผมก็คือพระเครื่อง ของหลวงปู่อ่อนสาสุขกาโรนะครับผมที่ท่านอธิษฐานจิตนะครับผมไว้นะครับผมพระเครื่องชุดนี้ชื่อ พระปิดตาสุขกาโรนะครับผมถูกจัดสร้างขึ้นปีพ.ศ. 2549 นะครับผมโดยคณะศิษย์จังหวัดอุดรธานีนะครับผมเป็นผู้จัดสร้างนะครับผมก็ส่วนรายละเอียดนะครับผมในการจัดสร้างนะครับผมลอง search เข้าไปในกลุ่ม Facebook นะครับผมวัตถุมงคลนะครับผมหลวงปู่อ่อนสาสุขกาโรนะครับผม สามารถ search ข้อมูลประวัตินะครับผมหรือว่าจำนวนจัดสร้างนะครับผมพระเครื่องรุ่นนี้ได้นะครับผมมีพี่ แอดมินนะครับผมพี่สุขนะครับผมอุดรนะครับผมท่านได้ จัดทำเอกสารแล้วก็จัดทำข้อมูลไว้นะครับผมให้สำหรับผู้ที่สนใจศึกษานะครับผมพระผงรุ่นนี้นะครับผมพระผง พระปิดตาสุขกาโรนะครับผมจัดสร้างขึ้นปีพ.ศ. 2549 นะครับผม พระเครื่องที่เห็นในรูปนะครับผมก็จะมีทั้งที่เป็นสีออกแดงๆนะครับผมเป็นสีชันหมากหรือว่าสีแดงนะครับผมนะครับแล้วก็มีพระผงสีดำนะครับผม นะครับที่ผมมีตอนนี้นะครับผมก็คือ3องค์นะครับผมนะครับที่เห็นสีดำนะครับผมนะครับองค์นี้ เนื้อสีดำนะครับผมก็จะเป็นเนื้อมวลสารนะครับผมมีทั้งเกศาคำหมากไม้จิ้มฟันแล้วก็ฐานเครื่องฟอกอากาศนะครับผมที่ถวายหลวงปู่นะครับผมที่ใช้ในการดูแลหลวงปู่แล้วก็ทางผู้จัดสร้างก็เอามาทำเป็นฐานนะครับผมเพื่อผสมในพระชุดนี้นะครับผมแล้วก็มีผงพระเก่านะครับผมแล้วก็มีพวก พระเนื้อว่านจำปาสักแล้วก็ว่านจำปาสักนะครับผมกะลาปังหาขาวนะครับผมแล้วก็พระผงตะไบต่างๆนะครับผมตะไบเหล็กดอกไม้นะครับผม บูชาพระนะครับผมแล้วก็ไม้งิ้วดำนะครับผมตลอดจนพลอยเสกแล้วก็หินเสกนะครับผมแม้แต่เกศาครับผมที่ผสมในส่วนนี้ก็ มีจำนวนมากนะครับผมนะครับเกศาของหลวงปู่นะครับผมนะครับส่วนเนื้อสีแดงนะครับผมเนื้อสีแดงนะครับผมเนื้อสีแดงนะครับก็จะเป็น มวลสารด้านในนะครับผมก็จะเป็นชันหมากนะครับผมเกศาแล้วก็ผงตะไบแล้วก็พลอยเสกหินเสกนะครับผมตลอดจนงาช้างนะครับผมผงงาช้างนะครับผม พระผงสีแดงนะครับผมจะสร้างขึ้นนะครับผมมี3แบบนะครับผมก็คือ1นะครับผมพิเศษนะครับผมโค้ดเงินนะครับ63องค์นะครับผมแล้วก็ปิดทององค์นี้นะครับผมปิดทอง120องค์นะครับผมแล้วก็แบบฝังพลอยก็คือองค์นี้นะครับผม 749 องค์นะครับผมทั้งหมดถ้าเป็นสีแดงก็ทั้งหมดก็ 2,932 องค์นะครับผมจะเป็นโซนสีแดงนะครับองค์พิมพ์นี้นะครับผมเนื้อนี้แบบนี้นะครับผมสร้าง120 องค์นะครับผมแล้วก็องค์นี้ 2,749 องค์นะครับผมองค์นี้ก็จะเป็นด้านหน้าก็จะมีฝังพลอย นะครับผมด้านหน้าก็จะมีพลอยแล้วก็มีเกศา นะครับผมเดี๋ยวรายละเอียดมาสรุปอีกทีนึงนะครับส่วนสีดำนะครับผมสีดำเมื่อกี้ผมลืม พูดเรื่องจำนวนจัดสร้างให้ฟังนะครับผม สีดำนะครับผมเนื้อสีดำเนื้อสีดำก็ถูกจัดสร้างขึ้นทั้งหมดก็ 5 แบบนะครับผมเนื้อสีดำนะครับสีดำถูกจัดสร้างขึ้น5แบบนะครับผมก็มีทั้ง พิเศษจัมโบ้นะครับผม11 องค์นะครับ พิเศษจัมโบ้นะครับผม11 องค์แล้วก็3สีนะครับผมคล้ายๆลายเสือนะครับผมก็139 องค์นะครับผมแล้วก็โรยผงไม้นะครับผมก็407 องค์นะครับผมแล้วก็ลองพิมพ์นะครับผมก็479 องค์นะครับ แล้วก็เป็นพิมพ์ธรรมดานะครับผมเป็นเนื้อธรรมดาเป็นพิมพ์ธรรมดาแบบนี้นะครับผมก็ ธรรมดาฝังพลอยโรยเกศานะครับผมก็ 1,668 องค์นะครับผมเนื้อสีดำนะครับผมสร้างทั้งหมดก็ 2,704 องค์นะครับผมสีดำนะครับผมทั้งหมดนะครับผมทั้ง4พิมพ์5พิมพ์นะครับผมก็1 2 3 4นะครับผม5พิมพ์นะครับผมทั้งหมดก็ 2,704 องค์นะครับผมส่วนสีแดงนะก็สร้างทั้งหมดก็ 2,932 องค์นะครับผมแยกไปตาม แบบต่างๆนะครับผมสีแดงมี3แบบนะครับผมสีดำมี5แบบนะครับ เดี๋ยวรายละเอียดนะครับผมด้านในของมวลสารนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับองค์นี้นะครับผมถ้าตามประวัติแล้วนะครับผมองค์นี้นะครับที่เป็น ปิดทองนะครับผมก็สร้างจำนวน120องค์นะครับผมด้านหน้าก็จะเป็นปิดทองนะครับผมเป็นพระพิมพ์ปิดตานะครับผมปิดตา คล้ายๆพิมพ์ของหลวงปู่โต๊ะนะครับผมปิดตาโชคลาภนะครับผมปิดตาด้านโชคลาภเมตตามหานิยมนะครับปิดตามหาเสน่ห์ประมาณนั้นนะครับ ผมแล้วก็ความหนาก็พอสมควรนะครับผมไม่หนามาก ไม่บางมากเกินไปนะครับผมก็ถือว่าเป็นพระพิมพ์ที่สวยงามนะครับผมขนาดนะครับผมใส่กรอบมาตรฐานทั่วไปนะครับผมเท่ากับพระพิมพ์ของหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีนะครับผมนะครับส่วนด้านหลังนะครับผมด้านหลังนะครับผมก็จะมีฉายาของหลวงปู่นะครับผมที่ปรากฏอยู่นะครับผมก็สุขกาโรนะครับผมด้านบนก็เป็นตัว ยันนะนะครับผมแล้วก็ม้วนๆแล้วก็มีอักขระมีตัว ตวัดขึ้นไปด้านบนนะครับผมนะครับ อันนี้ก็เป็นบางคนก็เรียกนะ9ยอดนะ5ยอดนะครับผมหรือนะม้วนนะครับผมประมาณนั้นนะครับผมก็มีชื่อเรียกให้หลายๆแบบนะครับผมด้านหลังก็มีเนี่ยครับผมมีผงตะไบมีเกศามีพลอยเสกนะครับผมที่ฝังอยู่ด้านหลัง นะครับผมส่วนด้านหน้านะครับผมด้านหน้าก็เป็นปิดทองนะครับผมทั้งองค์นะครับ ก็เป็นพระพิมพ์ ที่สวยงามนะครับผมพิมพ์นี้นะครับผมสวยงามครับผมตรงนี้ก็จัดสร้างขึ้นแค่120องค์นะครับผมเดี๋ยวดูใกล้ๆกันนะครับ นะครับ นะครับ เป็น เกศาหลวงปู่เยอะมากนะครับผมพระพิมพ์ชุดนี้ นะครับผมทั้งข้างหน้าข้างหลังแล้วก็ในเนื้อมวลสารเองนะครับผมเนี่ยครับเกศาหลวงปู่โผล่ให้เห็นเรื่อยๆเลยครับเนี่ยตรงนี้ก็มี นะครับผม ด้านหลังนะครับผมด้านหลังที่เห็นนะครับผมก็เนี่ยครับตรงนี้ก็เขียนว่า สุขกาโรนะครับผมสุขกาโรนะครับผมแล้วนี่ก็เป็น พลอยเสกนะครับผมเป็นพลอยเสก นะครับแล้วก็นะครับสุขกาโรตรงนี้ก็ เป็นยันนะนะครับผมน้ำม้วนนะครับผมน้ำม้วนแล้วก็มียอดนะครับผมเป็นหน้า9ยอดหน้า5ยอดนะครับผมแล้วแต่ ทางผู้จะเรียกไปนะครับผมแล้วก็มีเกศากระจุกหนึ่งนะครับผมของหลวงปู่ตรงนี้นะครับผม นะครับ ในเนื้อมวลสารเนี่ยก็ผสมเกศาหลวงปู่เยอะแล้วนะครับตรงนี้ก็ยังมีเกศาหลวงปู่ให้อีกนะครับผมนะครับแล้วก็มีผงตะไบนะครับผมของ เหรียญวัตถุมงคลนะครับผมที่ตะไบโรยด้านนี้นะครับ โรยทั่วด้านหลัง นี่ก็พลอยเสกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นคล้ายๆเศษชานหมากนะครับผมของหลวงปู่นะครับ ครับอันนี้ก็เป็น พระผงนะครับผม พิมพ์ปิดตาสุขกาโรนะครับผมเป็น เนื้อ ว่านไอเนื้อ สีแดงนะครับผมถ้าเนื้อสีแดงนะครับอันนี้ก็ให้เรียกว่าเนื้อสีแดงนะครับผมอันนี้ก็จะถูกจะสร้างขึ้น120 องค์นะครับผมพิมพ์ปิดทองส่วนองค์นี้นะครับผมองค์นี้ก็เป็นเนื้อแดงนะครับผมเนื้อแดง แบบ ธรรมดานะครับผมก็คือฝังพลอยเสกแล้วก็เกศานะครับผมโรยเกศา นะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นเนี่ยครับมีพลอยเสกหินเสกนะครับผมแล้วก็มีเกศาหลวงปู่นะครับผมโรยที่ด้านหน้านะครับผม พระผงชุดนี้ครับเน้นมวลสารมากๆนะครับผมทั้งเนี่ยครับ ชานหมากนะครับผมเนี่ยครับชานหมากของหลวงปู่นะครับ ตลอดจนครูบาอาจารย์อื่นๆนะครับผมที่ทางคณะกรรมการผู้สร้างเอามาผสมใส่ นะครับผมเนี่ยครับนี่ก็มีทั้งพลอยเสกมีทั้งมวลสารมากมายนะครับผมเนี่ยครับด้านหลังก็ยังเห็นเสี้ยนของไอ้ น่าจะเป็น เสี้ยนของตัวคำหมากนะครับผมแล้วก็เนี่ยมีโรยผงตะไบ นะครับ นี่ครับผมตรงนี้ก็เป็น เศษคำหมากนะครับผมที่อยู่ในส่วนของวัตถุมงคลนะครับแล้วก็เนี่ยครับด้านบนก็จะเป็นยันนะนะครับผมม้วนแล้วก็มีตวัดไปด้านบนนะครับผม บางคนก็เรียกนะ5ยอดนะ9ยอดนะครับผมหรือว่ามีชื่ออื่นๆนี้ผมก็ไม่แน่ใจ นะครับ นี่ครับ อันนี้ก็เป็นเนื้อ สีแดงนะครับผมส่วนเนื้อสีดำนะครับเนื้อสีดำครับผมองค์นี้นะครับผมเป็นพิมพ์ธรรมดาฝังพลอยนะครับผมถูกจัดสร้างขึ้น 1,000 นะครับผม668 องค์ นะครับผมนะครับด้านหน้าก็เป็นฝังพลอยแล้วก็ฝังเกศานะครับผมพลอยอาจจะไม่เห็นนะครับผมอาจจะโดนเนื้อปิดอยู่นะครับผมแต่ว่าบางองค์ที่เป็นลักษณะพิมพ์เดียวกันแบบนี้ก็จะมีพลอยตรงที่แถวสะดือนะครับผมขององค์พระนะครับ แล้วก็ด้านหลังนะครับผมเป็นผงตะไบ นะครับผม นะครับ เนื้อมวลสารก็ตามที่แจ้งให้เบื้องต้นให้ทราบนะครับผม นะครับ อันนี้ก็เป็นเกศาของหลวงปู่อ่อนสาสุขากาโรนะครับผมแล้วก็ตรงนี้ก็มี เนี่ยแถวนี้จะมีพลอยเสกอุดตรงสะดือหลวงพระนะครับผม นะครับ แล้วก็เนี่ยผงตะไบนะครับผม เป็นผงตะไบ นะครับ ก็วันนี้นะครับผมเอาพระเครื่องนะครับผมของ หลวงปู่อ่อนสาสุขากาโรนะครับผมเป็นพระพิมพ์ปิดตาสุขากาโรนะครับผมมารีวิวให้พี่ๆเพื่อนๆได้รับชมรับฟังกันนะครับผมก็หากผิดพลาดประการใดก็กราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผมยังไงก็หากชื่นชอบนะครับผมหรือว่าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องนำโชคพระเครื่อง Channel ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องนำโชคพระเครื่อง Channel ด้วยนะครับผมขอบคุณมากนะครับที่รับชมและติดตามนะผมขอบคุณครับขอบคุณ